อัญมณีขาว แต่ว่ามีสีชมพู กราบสวัสดีครับทุกท่านผมน้องทอมแห่งช่อง สามT พี่น้องวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาพบกับ ไม้มงคลอีกตัวหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ไม้มงคลก็หลายหลายท่านก็เริ่มเก็บสะสมเริ่มหามาปลูกเลี้ยงในบ้านเรือนนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับผม ตัวนี้คืออโกลนีมา อัญมณีสีขาวนะครับผมอ่า สีขาวนะครับผมเขาจะใบอ้วนๆกลมๆหน่อยนะครับผมอ้วนๆกลมๆนะครับอ่าแต่ว่าบางท่านอาจจะไปเจอตัวที่เป็น เพชรน้ำหนึ่งจะคล้ายๆกันนะครับลายคล้ายๆกันแต่ใบเขาจะยาวจะแหลมกว่านะครับผมอ่าตัวนี้เป็นอัญมณีสีขาวนะครับ ตรงนี้ โดยเบื้องต้นนะครับเขาก็เป็นพืชในกลุ่มของตัวของอโกลนีมานะครับเนาะเป็นอโกลนีมาอโกลนีมาเนี่ยก็มี ถิ่นกำเนิดในบริเวณ เส้นศูนย์สูตรนะครับใกล้ๆบ้านเราครับตั้งแต่อินเดียอินเดียครับลงมายันมาลงมาเลฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยไทย ลาวพม่าอะไรประมาณนี้ครับผมก็จะมีถิ่นกำเนิดอยู่ในเขตนี้นะครับผมแล้วก็อัญมณีสีขาวของผมตัวนี้เป็นไม้ที่วางทิ้งไว้ โดยไม่ได้รับการดูแลนะครับทิ้งเฉยๆครับผมตากแดดตากฝน แต่แดดไม่ร้อยนะครับผมแต่ก็มีโดนแดดบ้างนะครับเพราะผมวางไว้ใต้ต้นไม้แต่ว่าฝนเนี่ยโดนเต็มๆถ้ามันตกก็โดนเต็ม วัสดุปลูกผมใช้เป็นมะพร้าวสับนะครับก็มีบางต้นรอดบ้างบางต้นตายบ้างตอนที่มันสวยๆนะครับคือ เอ่อจัดเรียงได้สวยงามแต่พอดีแมวมาเล่นพังหมดนะครับแล้วก็ผ่านฤดูหนาวครับฤดูหนาวก็ทำให้เขา พืชตระกูลอโกลนีมาที่อยู่ในกลุ่มอัญมณีเนี่ยจะไม่ค่อยชอบอากาศหนาวนะครับก็ใบจะหดเล็กลงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เขาออกดอกเนี่ยครับสังเกตเขาออกดอกอันนี้ไม่เท่าไรครับอันนี้เพิ่งอันใหม่อันนี้ครับ ออกจนเหมือนมันเกสรมันหลุดมันร่วงมันเม็ดมันดีดมันร่วงอะไรไปสักอย่างนะครับผมเนี่ยอ่าไม่รู้มันกระเด็นกระดอนไปไหนครับผมเนี่ยอ่าผมไม่ได้มาดูเลยครับผมปล่อยทิ้งจริงๆนะครับพอดีผมเดินมาดูแหวกๆดูอ้าว อัญมณีสีขาวผมมันติดสีชมพูอ่ะนี่ไม่ใช่อัญมณีสามสีนะครับเขาคือ อัญมณีสีขาวครับเพราะผมซื้อมา ในนามอัญมณีสีขาวราคา โหนานแล้วผมซื้อตั้งโอ้โหตั้งแต่เขาไม่เล่นกันเลยครับราคาหลักสิบนะครับผมนานแล้วไม่โต ไม่ได้ขยายพันธุ์ไม่ได้เปลี่ยนดินไม่ได้อะไรเลยเคยตั้งแต่ซื้อมาคือเปลี่ยนวัสดุครั้งเดียวครับแล้วก็ไม่เคยทำอะไรกับเขา น้ำก็แทบจะไม่ลดด้วยนะครับผม <laughs> วางแทรกไว้ตามกระถางพุ่มไม้ต่างๆของผมนะครับผม อ่ะ แล้วเขาไม่ได้ติดแค่ชมพูใบเดียวตอนแรกผมเห็นเฮ้ยตรงนี้มันติดชมพูหนึ่งใบแต่ที่จริงไม่ใช่หนึ่งใบนะครับ นี่ก็ติดนี่ นี่ก็ติดนะครับสีชมพูแดงนะครับเนี่ยสีชมพูอ่าใบที่สองนะครับผมแล้วก็พยายามสังเกตดู นี่นี่นี่ใบนี้อ่าใบนี้ตอนนี้หน้าหนาวนะครับใบที่สามนะครับ อันนี้ใบที่สี่นะครับใบใหม่เนี่ยเนี่ยสีชมพู สี่ใบ แล้วก็รู้สึกนี่ด้วย นี่ไม่ได้คิดเองนะครับ นะครับห้าใบ นะครับที่เห็นห้าใบ นะครับห้าใบที่เอียงมาฝั่งนี้ ห้าใบที่เอียงมาฝั่งนี้นะครับ ตั้งแต่ครึ่งเนี้ยครึ่งเนี้ยเอียงมาฝั่งเนี้ยเขาติดสีชมพูนะครับผมอ่าแต่ฝั่ง ฝั่งนู้นเฮ้ยไม่ใช่สิ มีอีกหกใบจะอีกอะนะครับหกใบ หกใบอ้าว คือผมซื้ออัญมณีขาวมานะครับผมแต่ต้นนี้ น่าจะไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่หลักสิบครับผมน่าจะซื้อตอนที่โควิดเข้ามาแล้วแล้วก็ โควิดระบาดหนักด้วยตอนนี้นะตัวนี้น่าจะหลักร้อยผมน่าจะซื้อไม้ที่โคราชนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัว ตอนนั้นผมซื้ออะไรวะเขาขาวเหมือนกันผมจำไม่ได้ครับอโกลนีมามันมันมีตายไปบ้างนะครับเพราะเนื่องจากไม่ได้ดูแลเขานะครับผม อ่า ตัวนี้ เอ่อเมื่อกี้หกใบเนาะที่มันติดติดนิดติดหน่อยไอ้ใบนี้มันเริ่มติดเยอะขึ้นนะครับผม อนาคตมันจะกลายเป็นสามสีได้ไหม ไม่รู้ครับผมผมว่ามันก็คงเรียกเป็น อัญมณี ขาวด่างหรืออัญมณีขาวกลายดีกว่าเนาะเออข้อสามสีก็คือให้เขาสามสีไปเลยผมก็มีสามสีครับผมซื้อไว้ต้นหนึ่งนะครับสามสีสีจัดจัดเต็มเต็มนะครับต้นเล็กกว่านี้เยอะนะครับผมซื้อในไลฟ์สดนะครับโอ้ซูมกันสักขยายเวอร์ๆครับใหญ่มาก ส่งมานี่ตกใจครับผมสีใช่ลายลายถูกต้อง ขนาดผิดไซส์นะครับผม <laughs> เล็กกว่าไปสามสี่เท่าครับผมโอ้ยตายแล้ว โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ไม้ออกดอกด้วยนะครับพอไม้ออกดอกก็จะมีปัญหานะครับสำหรับกลุ่ม อโกลนีมาพอสังเกตนะครับทุกท่านนะครับเขาจะออกช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะครับเนาะอ่าดอกเขานะครับ พอออกดอกปุ๊บใบใหม่มันจะเล็กลงเลยนะครับเพราะว่าใช้พลังงานในการเลี้ยงดอกนะครับผมในการเลี้ยงดอกวันนี้ผมก็จะมาพาทุกท่านนะครับผมจะถอดดอก ตัว เอ่ออโกลนีมาแต่ว่า เดี๋ยวผม ต้องมีตัวช่วยครับแป๊บหนึ่งครับผม ผมต้องถอนนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับมา มาดูนะครับวิธีการถอนดอกของอโกลนีมานะครับผมนี่ก็จะแหวกนะครับแล้วก็ใช้มือนะครับผม จับต้นให้มั่นนะครับจับต้นให้มั่นนะครับ แล้วก็ใช้แรงดึงนะครับดึงดอก นี่ ดึงออกมาอย่างนี้นะครับผม ดึงออกมาอย่างนี้ครับผม นี่ นะครับผม ก้าน มันจะออกมาด้วยไม่งั้นถ้าเราตัดมันจะตัดได้แค่นี้ครับมันจะตัดได้แค่ส่วนนี้นะครับผม อ่าได้แค่ส่วนนี้ หลังจากที่เราถอดดอกแล้วนะครับสังเกตเขาจะเป็น รูเลยนะครับเป็นรูเลยนะครับผมอ่าอย่างเงี้ยครับ มันจะไม่อั้นยอดใหม่นะครับผมยอดออกมาใหม่จะได้ พุ่งได้ดีนะครับผมอย่างนี้กลัวเรื่องอ่าถ้า ถ้าเราไม่ถอนออกตรงๆเนี้ยมันจะไปอั้นยอดแล้วสมมุติอย่างเงี้ยอย่าไปดึง อย่าไปดึงโดยตรงนะครับ ดึงโดยที่ไม่จับต้นนะครับรับประกันครับผมกระจายครับผมดินเดินยอดเยืดอาจจะหักได้ครับใบเบยอาจจะเสียนะครับ ดังนั้นต้อง จับที่ลำต้นให้มั่น แล้วก็ดึงที่ดอกกระชากออกมาโดยตรงนะครับผมเขาจะถ้าดอกไม่แก่มากมันก็จะออกง่ายครับ แล้วก็บางสายพันธุ์ก็ออกยากนะครับบาง ผมไปเคยไปดึงบางสายพันธุ์ก็แข็งโป๊กนะครับผม ไม่ออกก็มีหักคาก็มีนะครับผมอ่าก็ต้องพยายาม ช่วงที่เขายังตุมๆอยู่ยังอ่อนๆอยู่ก็พยายาม เก็บออกให้ไวนะครับผมไม่งั้นมันจะเป็นการเก็บที่ยากนะครับผมก็คือจะเด็ดออกยากครับเขาจะเหนียวแล้วนะครับผม แล้วก็ นี่ก็เป็น วิธีหนึ่งช่วยทำให้อโกลนีมานะครับ ลดอาการใบเล็กลงจากเรือนยอดนะครับใบเรือนยอดเล็กลงเนื่องจากเขามีการ ออกดอกเขาต้องใช้พลังงานในการเลี้ยงดอกนะครับผม ถ้าใครเป็นสาย ผสมพันธุ์ก็ เอาดอกไปผสมพันธุ์ได้แต่ถ้าใครเป็นผู้ปลูกอย่างผมปลูกดูสวยงามนะครับผม อาศัยการขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศคือการ ไปยกยอดนะตัดยกยอดตอนชำอะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับผมแยกหน่อนะครับผมการขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะครับผม ก็ไม่ต้องเอาดอกไว้นะครับก็ ทำการ เด็ดดอกตัดดอกทิ้งได้เลยนะครับผม แต่พี่คนที่เขาเลี้ยงอโกลนีมาเขาแนะนำให้เด็ดให้ให้ดึงไม่ใช่ให้เด็ดนะดึงดอกดีกว่าตัดดอกนะครับผมอ่าแล้วก็อย่างเงี้ยครับผมก็เนี่ยสังเกตผมซื้อมา ตอนแรกเขาก็เล็กๆเนี่ยนะครับผมเขาเพิ่งมาโตตอนหลังเนี่ยครับผมเนี่ยก็มีตอนแรกจากโคนแค่เนี้ยแล้วก็มีใบสี่ห้าใบครับผมแล้วก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาวางทิ้งลืมๆครับมันก็ขยายพันธุ์โตขึ้นนะครับผมนี่ก็ที่จริงเราก็สามารถ ตัดได้นะครับตัดชำได้ครับอย่างเงี้ยเนี่ยฝั่งนี้ก็เห็น เขามีรากอากาศเนี่ยฮะ รากอากาศที่โผล่มาครับเราก็สามารถตัดนะครับ ตัดบริเวณเนี่ยครับรากอากาศนะครับตัดฟึบ แล้วก็ยกอันนี้ไปปลูกได้เป็นตอใหญ่เลยนะครับผมเป็นตอใหญ่เลยแล้วก็พื้นที่ข้างล่างเนี่ยเขาก็จะแทงตาออกมาตามกาบใบนะครับผม แล้วลอกใบช่วยด้วยก็ได้นะครับผมเขาก็แทงออกมาแทงออกมาก็ มีหน่อออกมา สาม สี่ ห้า หน่อแล้วก็ค่อยแซะแคะหน่อออกไปขายเอาไปขยายทำจำนวนได้นะครับแล้วก็วัสดุปลูกก็ทำให้มันโล่งๆนะครับเนี่ยสังเกตนะครับ ถ้าเป็นวัสดุที่โล่งรากเขาก็เดินดีครับผม ถ้าวัสดุแน่นนะครับรับประกันครับเน่าผมทำเน่ามาหลายต้นแล้วครับ ตายช่วงหน้าฝนนะครับช่วงหน้าอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วก็ช่วงอากาศร้อนจัดแล้วก็มีรอยต่อที่จะมีฝนพายุเข้ามาก็ระวังต้นไม้ด้วยนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องเน่าเรื่องช้ำนะครับเรื่องเสียหายได้นะครับผมก็ มีต้นไม้ตายบ้างนะครับช่วงก่อนนะครับผมต้นถูกไม่ตายตายต้นแพงอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับการเลี้ยงอโกลนีมาแนะนำเลี้ยง ใต้สแลนหรือพื้นที่พรางแสงนะครับอย่าไปเลี้ยงโดนแดดนะครับไม่งั้นใบจะไหม้ แล้วก็การรดน้ำประมาณสักสามวันรดหนึ่งครั้งก็เพียงพอนะครับไม่ต้องมารดบ่อยนะครับถ้ารดบ่อยนี่ก็ เขาไม่สตันเขาก็ ก็มีอาการเน่าได้ด้วยนะครับ ถ้ารดบ่อยนะครับ ถ้าไม่ชะงักนะครับ ไม่สตันไม่ชะงักก็มีอาการเน่าให้เห็นนะครับผม วันนี้ผมก็พาทุกท่านมาชมตัวของอโกลนีมาอัญมณีสีขาวนะครับเนาะ ตัวนี้ไม่ใช่สามสีนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะเอาสามสีมาให้ดูนะครับผม ตัวนี้เป็น ต้องเรียกว่าไงอะ อัญมณีสีขาวติดชมพูหรืออัญมณีสีขาวกลายดี ด้วยความไม่นิ่งของสายพันธุ์นะครับ เนื่องจากเขาเป็นไม้ที่ผสมพันธุ์ไปผสมพันธุ์มานะครับ ผมก็ ทำให้เกิดความไม่นิ่งของยีนนะครับ ก็มีการกลายมีการหลุดสีออกมาได้นะครับ แต่ สำหรับเรานักสะสมคือความสวยนะครับผมตัวกลายตัวแผงตัว เพี้ยนเนี่ยครับผมมันคือความสวยความแปลกความที่คนอื่นมีน้อย แต่เรามี คือความภูมิใจของพวกเราครับ วันนี้ผมน้องทอมแห่งช่อง สาม ที่พี่น้องครับ ก็ขอกราบลาทุกท่านนะครับ ไปกับอโกลนีมาอัญมณีสามสี อย่างไรก็อย่าลืมนะครับ ฝากช่วย กดไลค์กดแชร์ กดติดตามคอมเมนต์กันมาได้ครับ วันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ